อ่าสวัสดีเพื่อนๆ by the sis นะคะอ่าวันนี้จูขอถือเป็นวันแรกในการเปิดตัวงานขาย by the sis นะคะอ่าด้วยความที่โดนกดดันอะไรหลายๆอย่างในความที่เราคิดอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่ออกมามันไม่ได้อย่างที่เราคิดนะคะมันเหมือนกับว่าจูจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกมากในการโปรโมทโฆษณางานของตัวเองเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้จูเลยมาคิดอีกแบบหนึ่งว่าอ่าในเมื่อจูทำคลิปในแบบบ้านๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในการ present สินค้าของจูเอง จูขอ present เองนะคะแล้วเอาค่าโฆษณาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่านางแบบหรือว่าค่าเช่าสถานที่ค่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาเป็นส่วนลดให้ลูกค้าดีกว่าเนาะเพราะว่าจูคิดว่าในความรู้สึกของของลูกค้าจูส่วนหนึ่งเนี่ยเขาคงจะรู้อยู่แล้วอะในความเรื่องเยอะของจูนะคะในความเรื่องเยอะของจูว่าจูเยอะมากขนาดไหนเนาะในการในการที่จูทำอะไรในแต่ละอย่างนะคะในแต่ละแบบที่จูทำออกมาเนาะเพื่อนๆจะเห็นติดตามคลิปจูมานะคะในคลิปงานสอนอ่าซึ่ง หลายๆคนจะมองว่ามันเป็นความยุ่งยากนะคะมันเป็นความยุ่งยากทำไมจะต้องคิดเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จูว่ามันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ทำงานออกมาให้เราอยู่ได้ในระยะที่ยาวๆนะคะในระยะที่ยาวๆเนาะ อ่างานขายของ by the sis นะคะจะเป็นงานที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องนางแบบค่ะยกเว้นว่านางแบบคนนั้นก็คือจะมาถ่ายแบบให้เราฟรีนะคะจูถึงจะยอมให้ถ่ายเพราะเราจะเอาเราจะไม่มีงบค่าโฆษณาตรงนั้นให้มันเหมือนกับว่าจะมาเป็นส่วนลดให้ลูกค้าดีกว่าเนาะในการเปิดตัวงานขายของ by the sis นะคะจูจะเปิดตัวขายเป็นงานของผ้าไทยค่ะเป็นผ้าไทยเป็นผ้าไทยแต่จริงๆแนวคิดของ by the sis เราไม่ได้มีแค่ผ้าไทยอย่างเดียวนะคะเราจะมีงานที่แบบเป็นผ้าหลากหลายมันเหมือนกับว่าอ่าจูอยากให้มันรู้สึกว่าเราสนุกในการที่จะตัดเย็บนะคะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะอยากสนุกในงานตัดเย็บเหมือนกับว่าแพทแพทหนึ่งที่เหมือนกันเนี่ย จูจะมารีวิวหลากหลายในการใช้ผ้าตัดออกมานะคะในหนึ่งแบบเนาะจูจะมีรีวิวแบบว่าให้ดูเยอะมากว่า ถ้าเป็นผ้าอย่างเงี้ยออกมาแล้วจะเป็นยังไงถ้าเป็นผ้าอย่างเงี้ยออกมาแล้วจะเป็นยังไงอันนี้คือแนวความคิดของจูตอนนี้นะคะที่จะเปิดตัวแบรนด์ by the sis อ่าจะเป็นงานขายผ้าชิ้นค่ะงานขายผ้าชิ้นสำหรับงานขายผ้าชิ้นนี้จูเคยเจอปัญหาว่า จูอยากได้ผ้าที่แบบมันต่อเนื่องกันยาวๆสำหรับมาตัดชุดอย่างเงี้ยเราหาไม่ได้ไงคะทุกคนจะตัดขายที่สองหลาหรือสองเมตร แล้วถ้าจะต้องหาลายที่เหมือนกันนี้ก็ก็ยากและทีนี้ด้วยความที่มันไม่สามารถต่อเนื่องได้บางทีบางแบบของจูจะใช้สี่เมตรครึ่งห้าเมตรอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเทียบแล้วก็คือประมาณหนึ่งหัวหนึ่งเครือเขาเรียกไหมคะจูยังไม่ได้ศึกษารายละเอียดเยอะเนาะแต่เห็นลูกค้าที่เอาผ้ามาตัดเขาบอกว่าประมาณหนึ่งเครือหนึ่งเครือมันจะได้ประมาณ ห้าจุดสี่ เมตรนะคะ ห้าจุดสี่ เมตรที่เขาทอเครือหนึ่งหัวหนึ่งนะเนาะถ้าใครทอห่างหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณหกเมตรเศษๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่จูมีความรู้สึกว่าพอจูไปเจอที่แบบว่าสามารถสั่งทอผ้าได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็แฮปปี้นะคะด้วยความที่เอ่อเขาจะมีผ้าแบบว่าจูงบน้อยค่ะบอกตามตรงเลยว่าจูงบน้อยนะคะจูจะเริ่มจากงบที่น้อยๆแล้วเราสามารถที่แบบว่า สั่งทอได้ที่แบบว่าไม่ต้องใช้ถึงห้าสิบเมตรหรือเจ็ดสิบเมตรนะคะเป็นงานแจมกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยจูเลยเริ่มต้นกับที่ผ้าของแม่สมรนะคะซึ่งเป็นครูทอระดับประเทศเนาะทุกคนลอง search เข้าไปดูได้นะคะเป็นผ้าที่แบบว่าแม่แกทอนี่คือย้อมครามธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้จริงๆแล้วก็ แกได้โล่ตัว จี มาเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้จูไปถึงบ้านจูไปพูดคุยเลยแล้วแม่แกเป็นคนน่ารักมากถ้าใครจะไปซื้อผ้าชิ้นที่บ้านแกก็ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ได้นะคะสำหรับเคสของจูผ้าชิ้นนะคะก็คือเพื่อนๆจะสั่งแบบเป็นผ้าธรรมดาหรือว่าเพื่อนจะสั่งเป็นผ้าอัดกาวก็ได้ในเรื่องของราคาเดี๋ยวจูจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ในเรื่องของชุดในเรื่องของชุดนะคะจูจะเป็นงาน พรีออเดอร์ นะคะเป็นงาน พรีออเดอร์ ซึ่งไซส์เสื้อของจูจะมีตั้งแต่รอบอก สามสิบหกถึงสี่สิบสี่ นะคะ ไซส์จูจะมีรอบอก สามสิบหกถึงสี่สิบสี่ แต่ว่าการเปิดตัวครั้งแรกของจูเนี่ยคลิปแรกของจูเนี่ยมันจะเป็นงานกางเกง จะเป็นงานกางเกงขาตรงนะคะเป็นงานกางเกงขาตรงซึ่งจูมีความรู้สึกว่าอ่าเมื่อก่อนเนี่ยที่หลบเลี่ยงงานตัดกางเกงเพราะว่าจูยังได้เป้าที่ไม่โอเคไม่ถูกใจนะคะแต่สำหรับเป้าตัวเนี้ยจูมีความรู้สึกว่าตัดออกมาแล้วก็คือคนหมู่มากใส่ออกมาแล้วเป้าสวยนะคะการตัดกางเกงเป้าสวยก็คือ เดี๋ยวจูจะอธิบายในคลิปของอ่างานกางเกงอีกทีนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดตัวที่งานกางเกงขาตรงนะคะเป็นงานกางเกงขาตรงอัดกาวเอวปีนนะคะเอวปีนประมาณสามเซนอย่างเงี้ยค่ะเป็นงานเอวปีนนะคะซึ่งอาจะเป็นไม่มีขอบเป็นเอวปีนไม่มีขอบนะคะเป็นขอบหลบข้างในซึ่ง ส่วนตัวจูจูมีความรู้สึกว่า มันใส่สบายมากกว่าแล้วมันทำให้แบบรูปร่างเราดูแบบว่ามีเอวมีสะโพกอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่เป็นเนื้อผ้าตอนนี้นะคะจูขอแค่ลายเดียวก่อนค่ะงบน้อยนะแต่จูชอบลายนี้จูเลยมีความรู้สึกว่า จูขอแค่ลายกุหลาบสำหรับ นี่ก่อนแต่จูจะมีสามโทนสีนะคะก็จะเป็นสีครามสีครามซึ่งสีครามสีม่วงเงี้ยค่ะเครือม่วงแล้วก็เป็นเครือตัวนี้อ่าตัวนี้ในในในอ่าวิดีโอนี้ถ้าจะออกเขียวๆหน่อยนะคะแต่จริงๆมันจะเหลืองกว่านี้นิดหน่อยนะคะตัวสีอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าค้ำๆนิดนึงนะคะ แล้วตัวสีเข้มก็จะไม่ได้สดอย่างนี้นะคะก็จะค้ำนิดนึงกว่านี้แต่ว่าสีสวยค่ะสีสวยแน่นอนสีสวยแน่นอนลายแกก็ทอสวยด้วยความที่แม่แกเป็นคนมัดหมี่เองค่อนข้างจะส่วนมากแม่แกจะมัดหมี่เองนะคะแกจะใส่ใจเรื่องนี้มากเลยด้วยความที่แบบจูไปนั่งคุยมันจะมีผ้าอีกเซตหนึ่งที่ด้วยความที่แกทอผ้ามานานแกจะดูออกเลยว่าทอออกมาสวยไม่สวยเซตไหนที่ไม่สวยแกจะแยกออกไปเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยแกแยกออกไปแกไม่เอามาขายนะคะนี่คือเป็นความซื่อตรงของแกที่แบบจูชอบแล้วแกเป็นคนใจดีมากอัธยาศัยดีมากอะค่ะจูไปคุยมาก็ก็คือ happy นะคะโดยเฉพาะลูกสะใภ้กับลูกชายแกน่ารักมากค่ะคุณเต่ากับน้องต้นข้าวนะคะเป็นอะไรที่แบบน่ารักนะคะใครว่างๆเดี๋ยวไปดูผ้าที่บ้านแกก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยจูจะมีขายเป็นผ้าชิ้นนะคะ ทั้งอัดกาวและไม่อัดกาวด้วยเรื่องของราคาเดี๋ยวจูจะมาชี้แจงอีกทีนึงนะคะ แต่นี่เป็นการเปิดตัวงานขาย by the sis นะคะ เป็นงาน pre-order ก็คือถ้าเป็นสั่งตัดชุดเป็นงาน pre-order แต่ถ้างานขายผ้าชิ้นลูกค้าสามารถจะซื้อ สอง เมตรครึ่ง สาม เมตร สี่ เมตร อย่างเงี้ยสั่งตัดได้เลยค่ะ จูจูไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น เพราะจูมีความรู้สึกว่าถ้าผ้าเราพอเวลาเรานึกแบบชุดอ่ะมันจะมีความสุขกับการตัดเนื้อผ้ามากเลยค่ะ แล้วแต่งานผ้าลายมีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนจะสั่งเป็นผ้าชิ้น เพื่อนๆต้องนึกถึงด้วยว่างานผ้าลายอ่ะ เวลาคุณซื้อผ้าน่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณตัดผ้าสองเมตรแล้วจะจบนะคะ งานตัดเสื้อผ้าผ้าลาย มันจะต้องเป็นงานที่ต้องเลือกมุมของลาย เพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อผ้าลายในการตัดผ้าเนี่ยคุณต้องซื้อเผื่ออยู่แล้วค่ะ เผื่อให้ช่างเขาได้เลือกลาย เพื่อที่จะตัดออกมาให้คุณสวยมากที่สุดนะคะ ตัดลายออกมาไม่สวยชีวิตเปลี่ยนนะคะ ตัดลายมาไม่สวย เพราะฉะนั้นเวลาซื้อผ้าลายจูแนะนำว่าให้ซื้อเผื่อให้ช่างเขาเขามีทางเลือกในการที่แบบเฮ้ยเขาจะใช้มุมนี้ออกมาแบบตรงนี้ออกแบบตรงนี้ค่ะ มันจะมีความสุขกับการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อผ้าลายอย่าขี้เหนียวผ้านะคะ ซื้อไปเผื่อให้ช่างด้วยนะคะ หลายคนซื้อมาแล้วแบบว่าขี้เหนียวผ้า ช่างตัดสินใจยากค่ะ แล้วงานก็จะออกมาไม่สวย งานผ้าลายอย่าขี้เหนียวผ้านะคะ อันนี้เป็นอะไรที่จูแนะนำเนาะ จริงๆจูอยากเปิดตัวเดือนหน้านะคะ ซึ่งเป็นเดือนวันเกิดของจูเอง แต่จูมีความรู้สึกว่าวันหน้าเอาไว้เดือนหน้าเอาไว้เป็นโปรโมชั่นที่จูจัดให้ลูกค้าดีกว่านะคะ จัดให้ลูกค้าดีกว่าเนาะ อ่า service หลังการขายของ by the Sis นะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาพูดคุยในเรื่องของในเรื่องของงานผ้าได้นะคะ ในเรื่องของงานผ้าได้เนาะ แบบโทรปรึกษาว่ามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ จูจะได้เก็บเป็นข้อมูลไว้ในงานทำเสื้อผ้าให้ลูกค้าที่แบบทำให้ลูกค้ามีความสุขที่สุดในการซื้อเสื้อผ้าของ by the Sis นะคะ ของเราจะเป็นงาน pre-order แล้วรอบนึงจะประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ จูการันตีอยู่ที่ ยี่สิบ วันค่ะ ในแต่แต่นั่นหมายถึงว่าในแบบที่ของ by the Sis มีนะคะ เราจะมีรอบอกเสื้อที่เริ่มต้นจากที่ สามสิบหก ถึงไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ ไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ สำหรับคนรูปร่างมีปัญหานี่ก็คือจะเป็นแบบที่มีในอนาคตนะคะ ตอนนี้จูขอเป็น เป็นแบบที่แบบ standard ก่อนเนาะ เป็นมาตรฐานก่อนดีกว่า เพราะว่าเราต้องเอาคนหมู่มากไว้ก่อนเนาะ แต่ในเรื่องของ ของงานที่แบบว่าเป็นงานที่มีในอนาคตที่ที่มันมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจูก็ค่อยๆทยอยทำลงไปดีกว่าเนาะนะคะ ก็ยังไงก็ฝากน้องใหม่ในการทำแบรนด์ขายด้วยนะคะของ by the Sis นะคะ เราจะพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุด ก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าจูใส่ใจกับลูกค้าของ by the Sis มากนะคะ เราก็จะแบบว่าเนี่ยค่ะ งานผ้าฝ้ายถ้าอัดลายไม่ตรงคุณตัดออกมาก็เป็นปัญหาชีวิตแล้วนะคะ งานดีไซน์งานอะไรอย่างนี้ค่ะ เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด ก็คือเราจะเน้นออกแนวสากล แนวสากลที่ยังสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โดยการใช้ผ้าลายเนี่ยค่ะ แต่จูจะไม่ได้มีแค่แนวคิดไม่ได้มีแค่ผ้าไทยผ้าเดียวนะคะ จูจะมีหลายแนวคิดมากในแพทเดียวที่ เรา สามารถตัดได้หลายเนื้อผ้า เดี๋ยวจูจะลองตัดทยอยออกมา คือไปเห็นอะไรนี่แบบว่ามันค่อนข้างจะแบบว่าเราเห็นอะไรเราเอาเรามาลองตัดดูไหม แล้วเรามาดูด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ค่อยออเดอร์งานพีงานพรีออเดอร์เข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ จูจะลองแบบเอาผ้านู่นนี่นั่นมาตัดดูนะคะ มันจะได้แบบไม่จำเจเนาะ มันจะได้เป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่แบบว่าค่อนข้างจะสนุกอะค่ะ เหตุผลที่จูเปิดแบรนด์ตัวเองเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าเอ่อรู้สึกว่าถ้าเราตัดให้ลูกค้ามันโดนจำกัดความคิดไงคะ เพราะฉะนั้นลองตัดในแบรนด์ของตัวเองในแนวที่ตัวเองมีความรู้สึกว่าถ้ามันจะค่อนข้างแฟชั่นจ๋าหน่อยออกมาอย่างเงี้ย ผู้คนจะสนใจไหม จูขอแค่มีกลุ่มลูกค้าเล็กๆที่ที่เหมือนกับว่ามีฝันร่วมไปกับเรา มีความคิดร่วมไปกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นงานเปิดตัวคราวนี้จูขอเป็นงานพูดคุย present ก่อนแล้วในคลิปหน้านะคะ ในคลิปหน้าก็จะเป็น present งานกางเกงเนาะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆมาดูลายก่อนนะคะ เพื่อนมาดูลายนะคะ ของการทอของแม่แกนะคะ อันนี้ดูลายชัดๆเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวกางเกงแล้วนะคะ แต่จูจะ present อีกคลิปหนึ่งเนาะ เพื่อนๆเห็นลายไหมคะ เนี่ยค่ะ ลายของแกมันจะชัดแล้วก็เข้มมากนะคะ แต่ว่าสีในกล้องมันค่อนข้างจะจะจะสดนิดนึง แต่สีจริงๆของเขาจะจะเข้มจะแบบว่าคล้ำนะคะ แต่ว่าใส่ออกมาสวยค่ะ ใส่ออกมาสวย ยิ่งโดนแสงโดนอะไรนะคะ มันจะออกมาสวยมากเลย เพื่อนเห็นเนาะ ลายของแม่แกนะคะ ค่อนข้างจะโอเคมากเนี่ยค่ะ จริงๆจูก็ยังไม่ได้ไปศึกษาหลายหลายๆเอ่อหลายๆที่นะคะ จูมีความรู้สึกว่าไปที่นี่ชอบที่นี่ก็ก็เอาที่นี่ก่อนเนาะ เริ่มต้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนเห็นลายไหม เนี่ยค่ะ ลายของแม่แกจะชัดมาก และการทอมันค่อนข้างจะจะโอเคมากเลยนะคะ แล้วด้วยความที่จูนำมาเนี่ย ก็คือจูจะบอกแม่แกว่า ก็คือถ้าทอเสร็จเนี่ยก็คือตัดออกมาให้จูเลย จูจะมาจัดการในเรื่องของการล้างคามเอง แล้วในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของการอัดผ้ากาวเอง ทำอะไรเองนะคะ งานออกมามันก็เลยจะเป็นงานที่แบบว่าค่อนข้างจะจะ มีความเยอะตามความเป็นจูนะคะ ที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเวลาจูจูเย็บอะไรอะแนวคิดของจูมันจะเยอะมากจนหลายๆช่างก็ไม่สามารถทำกับจูได้ คือค่อนข้างจะสเปคสูงมันเลยกลายเป็นปัญหาชีวิต แต่จูก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกค้าได้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะคะ ฝากฝากติดตามงานขายของ by the Sis นะคะ จูจะมีออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือที่แน่ๆคือผ้าชิ้นมีแน่นอนนะคะ แล้วงานของขายของ by the Sis นะคะ จูจะเริ่มจากเป็นงานกางเกงขาตรงตัวแรกก่อนนะคะ เราจะมีกางเกงหลายๆทรงออกมาเรื่อยๆนะคะ ในลายผ้าตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ฝากขอบคุณที่ฟังจูพูดยาวๆ โม้ยาวๆนะคะ ตอนนี้จูตัดสินใจแล้วค่ะว่าจูจะ present งานเอง present งานเองโดยที่เราจะไม่มีค่านางแบบ เราจะไม่มีค่าเช่าสถานที่ ยกเว้นว่าค่าดำเนินการในการไปจัดหาผ้ามาในการไปไปสรรหาสิ่งที่ดีๆมาให้ลูกค้านะคะ จูอาจจะบวกเปอร์เซ็นต์อีกนิดหน่อย จากค่าตัดค่าอะไรแค่นั้นเอง เพื่อนๆก็จะได้ในราคาที่ที่จับต้องได้อะค่ะเนี่ยจับต้องได้เนาะนะคะ จูจะสรรหาสิ่งที่ดีๆมาให้เพื่อนๆเสมอ อันนี้เพื่อนๆคงจะจะจะรู้กันแล้วเนาะ โอเคค่ะ คลิปสอนก็ยังมีเรื่อยๆนะคะ แต่คลิปขายก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น ep หนึ่ง ที่เป็นการเปิดตัวเดือนหน้าซึ่งเป็นเดือนวันเกิดจูอะ รอดูกันนะคะ ว่าจูจะมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับเพื่อนๆที่เป็นลูกค้า ของ by the sis นะคะ ฝากดูแลกันไปยาวๆนะคะ อย่าทิ้งกันไปเนาะ ดูแลกันไปยาวๆ เราต้องมันเป็นช่วงที่เราต้องดูแลซึ่งกันและกันแล้วนะคะ จูก็หาสิ่งที่ดีมาให้เพื่อน เพื่อนก็ดูแลจูนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ